ใกล้จะปิดรับสมัครกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดรับสมัคร Night Run นครลำปาง สองพันยี่สิบสี่ ที่จะปิดรับสมัครกันในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพวกเราสองคนนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง และก็นักวิ่งทั่วประเทศเลยนะครับมาสมัครกันเยอะๆครับและในงาน Night Run Nakhon Lampang สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้เราจะมีการแข่งขันประเภทไหนกันบ้างครับพี่บุเก้
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะจะมี สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะเป็น Family Run ค่ะ อยู่ที่ สองจุดห้า กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง คู่ค่ะ แล้วก็ประเภทที่ สอง นะคะจะเป็น Fun Run ค่ะ ห้า กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และประเภทสุดท้ายนะคะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับผมแล้วก็เสื้อที่เรากำลังสวมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเสื้อของ Night Run นครลำปาง สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ครับซึ่งเสื้อสีส้มนะครับก็จะเป็นเสื้อของประเภทวิ่ง
ค่ะ
Family Run นะครับ สองจุดห้า กิโลเมตรและสีฟ้าที่ผมกำลังสวมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นระยะ
ค่ะ
Fun Run ห้า กิโลเมตร และสีเขียวด้านหลังของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นระยะมินิมาราธอนครับ สิบ กิโลเมตร
ค่ะ แล้วก็ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะคะ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง แล้วก็นักวิ่งทั่วประเทศไทยนะคะ มาสมัคร Night Run กันเยอะๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครวิ่งด้วยกัน แล้วก็สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Night Run นครลำปางค่ะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์อยู่บนจอนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ Night Run นครลำปาง สองพันยี่สิบสี่ ของเราจะจัดขึ้นในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ นักวิ่งทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ เตรียมร่างกายเตรียมหัวใจมาวิ่งชมบรรยากาศ และก็แลนด์มาร์คสำคัญของนครลำปางในช่วงเวลากลางคืนกันครับ และวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย